สวัสดีครับร้าน พีพีออดิโอ System นะครับ วันนี้นะครับ มานำเสนอสินค้าเข้าใหม่นะครับ สดสดร้อนๆนะครับ สนใจนะครับก็มาดูสินค้าได้ที่ร้านนะครับร้านอยู่ที่ อำเภอยางชุมน้อยนะครับเป็น สถานที่ใหม่นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0954964898 นะครับพอดีมีสินค้าเข้าใหม่นะครับก็จะมาอัปเดต นะครับให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ไปที่ตัวแรกนะครับเป็น ดอก18นิ้วนะครับโคโรนานะครับอบอ้อมโคโรนา 1,200 วัตต์นะครับ 1,200 วัตต์ตัวนี้นะครับเป็นดอก น้องมือหนึ่งเลยนะครับเป็น ดอกถอดออกจากตู้โชว์นะครับตู้โชว์หน้าร้านนะครับตัวนี้นะครับ หน้าสวยๆตึงๆนะครับ หน้าสวยๆตึงๆนะครับตัวนี้เป็นรอยกระดาษเนาะ ลังนะครับลังนะครับ กาวติดนะครับกระดาษลังนะครับ ตัวนี้ขายดอกละ 1,990 บาทนะครับแพ็คคู่ก็ คู่ละ 3,900 นะครับรวมจัดส่งนะครับ สวยมากเลยนะครับเป็นมือหนึ่ง ที่ ประกอบตู้โชว์นะครับ ดูตัวต่อไปนะครับ เป็น คอมเพรสเซอร์นะครับ เอลต้านะครับตัวนี้นะครับสวยๆสภาพสวยงามมากนะครับตัวนี้ขาย 1,500 บาทรวมส่งนะครับ 1,500 บาทรวมส่งนะครับ แหลม 6 ตัว 1,900 ก็ยังอยู่นะครับรวมส่ง6 ตัว 1,900 นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่750ของ DTK นะครับ DTK DB 7501นะครับตัวนี้ใหญ่มากนะครับอันนี้ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้นะครับสภาพสวยงาม สวยมากนะครับตัวนี้ขายเป็นคู่นะครับขายเป็นคู่นะครับ คู่ละ 2,200 บาทนะครับ 2,200 บาทรวมจัดส่งนะครับรับเองก็ ใบละพันนะครับใบละพันนะครับ ต่อมามาดู power amp นะครับ power amp ตัวนี้นะครับแกะกล่องนะครับอายุการใช้งาน ไม่กี่เดือนนะครับ ออกแกะออกมาแกะจากกล่องนะครับมาลองนะครับแค่ลองนะครับยังไม่ได้ออกงานนะครับตัวนี้ เป็น Microtech PH 10,000นะครับ สวยงามนะครับพร้อมกล่องนะครับ PH ไม่ไร้ริ้วรอยนะครับไร้ริ้วรอยนะครับตัวนี้ มีท่านใดสนใจนะครับ มือหนึ่งก็หมื่นบวกลบนะครับตัวนี้ ขายนะครับสภาพสวยแบบนี้น้องมือหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ให้ 8,500 บาทรวมจัดส่งนะครับเผื่อมีท่านใดสนใจนะครับ 8,500 รวมส่งนะครับ มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นตัว Pro Eurotech นะครับ VX 9000 นะครับ VX 9000 นะครับ ตัวนี้ไส้ในแน่นๆหนักๆนะครับพอดีหาสเปคในเน็ตแล้วไม่เจอนะครับ ตัวนี้ นะครับ แต่ดูข้อไส้ในแล้ว น่าจะ 18 นิ้วนะครับ โครงปั๊มน่าจะได้ข้างละ2นะครับไหวนะครับไหวนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 6,500 บาทรวมส่งนะครับ หนักนะครับ 6,500 บาทรวมส่งนะครับ ตัวต่อไปเป็น Denza นะครับ Denza Music นะครับ ตัวนี้ รุ่นน่าจะเป็นรุ่นดูจากไส้ในจะเป็นรุ่น 600 นะครับ 600 วัตต์นะครับ ไปขับกลางหรือขับ 15 ข้างละ 2 นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เอา 4,900 บาท นะครับ 4,900 นะครับ 4,900 บาทนะครับ Denza นะครับ แล้วก็ตัวข้างล่างเป็น Microtech MT 800 นะครับ 6,800 นะครับ รวมส่งนะครับ 6,800 บาทรวมส่ง นะครับ MT 800 6,800 นะครับ รวมส่งนะครับ ขออภัยตัวนี้นะครับ ตัวไม่ โปรยูโรเทคตัวนี้นะครับ ขออภัยขออนุญาตแก้ไขราคานะครับ เมื่อกี้บอกไป 6,300 เนาะ6,200 นะครับ ตัวนี้ ขายอยู่ที่ 5,900 บาทรวมส่งนะครับ 5,900 บาทรวมส่งนะครับ หนักมากนะครับหนัก นะครับ เท่าๆกับไมโครเทคเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านที่สนใจก็ 08 095 496 4898 นะครับ 095 496 4898 นะครับ หรือที่ Facebook นะครับ PP Audio System นะครับ สอบถามกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ